สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Exclusive Talk ครับ ใน episode นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งนักกีฬาครับ ที่ตอนนี้เป็นที่จับตามองมากๆ เป็นสายเลือดใหม่ครับ ฤดูกาลแรกของเขาเกิดขึ้นแล้วกับ Pro League นะครับ จากนักมวยสู่นักกีฬา e-sport นั่นแน่รู้แล้วสิว่าเป็นใครนะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ Kaito นั่นเองอยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผม Kaito จากทีม King of Gamer ครับนะครับ
Kaito จริงๆชื่อจริงชื่อเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองมั้ย
ไม่อะชื่อฉายามวยอะ
จริงๆเราชื่ออะไรครับ
ชื่อนายวิทยวัฒน์ภูริเศรษฐ์
วิทยวัฒน์
ครับผม
แต่ชื่อเล่นชื่อเก่ง
ครับผมชื่อเก่ง
มันเลยกลายเป็น AKA ในเชิงมวยว่าเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองถามให้เป็นความรู้เลยดิไอ้มวยเนี่ยเวลาเขาตั้งชื่อเขาตั้งกันยังไงอะ
ใช่ครับ อยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งนะ
อ๋อเหรออ่ะไอ้นามสกุลเพชรรุ่งเรืองนี่มันคือค่ายเราหรือยังไง
ชื่อ ส่วนมากจะเป็นชื่อค่ายครับชื่อด้านหลังส่วนชื่อด้านหน้าเราตั้งเองเลย
อ่ะอย่างนี้ก็คือเก่งกาจอยู่ค่ายเพชรรุ่งเรืองอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
แต่ทีนี้พอมาในการแข่งขัน RoV ทำไมคุณถึงใช้ชื่อว่า Kaito ครับอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับเก่งกาจแปลเป็นญี่ปุ่นหรือยังไง
เอาชื่อจริงตัวเองภาษาอังกฤษไปในเว็บ Google ไปแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นครับผม
อ๋อ สมมุติเรามีชื่อนามสกุลแล้วก็ไปกรอกอายุเท่าไหร่กรอกวันเดือนปีเกิดตกฟากบอกมันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันเป็นอนิเมะมาให้เราก็เลยใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลย
เพิ่งจะมาใช้ช่วงที่แบบทัวร์ official หลักๆของ Garena
คุณเล่นทีแรกสุดคุณเล่นตำแหน่งอะไรอะครับ
ตำแหน่ง offlane ครับผม
ตอนเจอคุณเล่นน่ะผมเห็นคุณใน offlane นี่แหละแต่พอมา Pro League คุณมาเล่นป่าซะอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมต้องได้รู้แหละว่ามันเป็นมายังไงทำไมคุณถึงกลับกลายจาก Dark Slayer lane ที่ฟอร์มก็น่าจับตามองด้วยฟอเรนติโนของคุณเนี่ยเรื่องชื่อลือชาไปทั่ว semi-pro เหมือนกันแต่ทีนี้เส้นทางนักกีฬาของคุณในการเล่น
ครับผม
RoV มันเกิดขึ้นจากการเล่น RoV ตอนไหนครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่ยุคแรกๆของ RoV ครับ
แล้วคุณไปอยู่ไหนมาคุณต่อยมวยเพลินหรือยังไงช่วงปี2ปีหลังที่ผมเพิ่งเห็นคุณ
เกม เป็นเด็กแรงครับเล่นเกมไปวันไต่แรงไปวันๆยังไม่ได้แข่งจริงจังครับผม
ก็เล่นแรงไปเรื่อยๆนะครับเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อน
ตอนนั้นโซโล่แล้วเจอใครแบบคิดว่าเล่นดีด้วยก็อาจจะขอเกาะเขาไปด้วยก็ได้ครับ
ก็คือเดี๋ยวนะอารมณ์ว่าเล่นเสร็จเจอในแรงเสร็จปุ๊บเราจบเกมเราชนะได้เนี่ยก็พิมพ์ชวนกันเลยแบบกดต่อไหมอะไรเงี้ยเหรอเล่นไปเรื่อยๆไต่แรงไปสูงสุดตอนนั้นเราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ผ่านประมาณปีสองปีเพิ่งจะได้ขึ้นกอเลียสครั้งแรกครับ
โอ้ยแต่ติดกอเก่งแล้วเอาตรงไม่ได้ง่ายการกดกอเลียสเนี่ยนอกจากจะไม่หลับไม่นอนแล้วฝีมือต้องมีด้วยตอนนั้นคุณเล่นแรงไปเรื่อยๆแล้วใครชวนคุณมาแข่งอ่ะ
ตอนนั้นอยู่ในกิลด์ของ The Mid ครับติดกอทำทีมทำอะไรแข่งเป็นทัวร์เล็กๆของกิลด์เขาครับ
ตอนนี้ประสบความสำเร็จมีได้แชมป์ในกิลอะไรอย่างงี้ไหม
รอบแรกก็แพ้เลยครับ
เราเริ่มจากเล่นในกิลเล่นทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดสนุกสนุกกันมาก่อนแต่ทีนี้มันเลยทำให้คุณแบบเริ่มมีไฟอยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตบ้างตอนไหนครับ
ตอนนั้นยังเทให้มวยเยอะอยู่ครับก็พอต่อยมวยเสร็จก็จะแบบเล่นเกมแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับได้เก็บทัวร์เล็กๆไป
เดี๋ยวนะคุณต่อยมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ต่อยตั้งแต่12 13
ปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่
ตอนนี้19ครับ
19ก็มัน 6-7 ปี คุณก็ต่อยมวยมาสักพักหนึ่ง แล้ว RoV เข้ามาในชีวิตคุณประมาณสัก 3 ปี 4 ปีที่แล้ว แล้วใครชวนคุณให้แข่งจริงจังครับ
เป็นรุ่นพี่ที่แบบเคยอยู่ทีมเดียวกันแนะนำให้แบบลองไป test ทีมตอนนั้นเป็นทีมไฮบริดเอ็กอะครับลองไป test ทีมดูว่าแบบถ้าได้เข้าD1มันก็จะแบบเป็นลีกที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยสนใจไป test ทีมเขาเนี่ย
ก็ไป test ก็เป็นทีมกับเจ้าเอก แล้วก็ได้ไปเล่น ตอนนั้นเล่นกับใครบ้างจำได้ไหม
ป่าเป็นไรเดอร์ mage เป็นคิริโต carry เป็นแชง roam เป็นบิกินครับ
โอ้ ก็เป็นผู้เล่นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันหมดตอนไปD1นะครับ
ผมเล่น offlane
ไม่ธรรมดานะ line up นั้นน่ะฤดูกาลนั้นคุณได้จบที่เท่าไหร่ครับ
อันดับ7เนี่ยครับ
แต่นั่นคือทัวร์นาเมนต์แรกเกิดการชักชวนกันเข้ามาแล้วก็ไป test ทีมตรงนั้น ผมจำได้ว่ามันมีทัวร์นาเมนต์ที่คุณก็ได้เข้ามาแข่งขันที่สนามจริงเข้าตู้ด้วย ตอนนั้นมันเป็นเดิมพันที่สูงพอควรกับคุณเหมือนกันไหม
ก็ รอบ4ทีมยังไปไม่ได้ครับได้ให้อีกคนลงไปตำแหน่ง off แทนแล้วพอมันเป็น grand final แล้วอยากตัดสินใจไปดูเพราะว่าเราก็แข่งออนไลน์กันมาผมก็อยากแบบพาทีมเข้ารอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจมาวันนั้นแหละ
คุณก็ตัดสินใจแบบแน่วแน่เหมือนกันนะ แต่มันก็นะเล่นออนไลน์มาแล้วจนได้มา final อ่ะได้มาเข้าห้องแข่งขัน e-sport จริงๆที่เป็นห้องเดียวกับนักกีฬา pro player สุดท้ายมาวันสุดท้ายเลย
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยดิวันนั้นเราได้บอกที่บ้านไหมหรือยังไง
พอดีวันนั้นมันเป็นวันหยุดของค่ายมวยพอดีครับใกล้วันจะชกแล้วเขาไม่อยากให้มาสักเท่าไหร่เขาอยากให้เก็บตัวอยู่ที่บ้านเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ฟิตซ้อมทำร่างกายสภาพร่างกายพร้อมไม่อยากให้ไปไหนมาไหนก็กลัวว่าไม่ว่าจะเรื่องสภาพร่างกายเองหรือว่าบางทีเดินทางไปไหนมาไหนเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมันจะซวยชกไม่ได้อะไรอย่างงี้งั้นเส้นทางของการเป็นนักกีฬา pro player ในฤดูกาลนี้เข้ามา Pro League มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
มีพี่เนติโนจากสกูเดย์ครับสนใจ King of Gamer ไหมพอดีเขาก็มาชวนผมก็แบบอยากลองแข่ง Pro League สักครั้งหนึ่งดูก็เลยตัดสินใจมา
แต่ทีนี้คุณมาเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับตำแหน่งเดิมของคุณมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีคุณกลายเป็น jungle อะครับ
พอจบทัวร์D1มันก็มีแบบเหมือนพี่ในทีมเขาบอกประมาณว่าแบบสไตล์ผมมาเล่นป่าอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะว่าผมหาเงินเก่งแล้วแบบไฟ fighter อะไรเงี้ยถ้าโยกมาเล่นป่ามันก็ได้แล้วเหลือแค่ฝึก assassin อะไรเงี้ยผมก็เลยลองฝึกป่า
อ๋อจริงๆก่อนที่คุณจะได้เข้า Pro League คุณก็ฝึกป่ามาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วพอจังหวะมันลงล็อกได้มาอยู่กับ
ใช่ครับ
King of Gamer พอดีพอได้มาอยู่ตรงนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศการมาเป็นนักกีฬา
ครับผม
Pro Player ครั้งแรกในชีวิตของคุณเลย
ตื่นเต้นมากๆครับแข่งแมตช์แรกก็เหมือนไปไม่เป็นแล้ว <laughs> เจอแต่คนเก่งๆปกติ semi มันเนิร์ฟลงหน่อยแต่พอขึ้นมา Pro League มันมีแต่คนเก่งๆอ่ะเราก็ผู้เล่นใหม่ด้วยแรงกดดันเยอะอยู่
คือถ้าให้นับอย่างเงี้ยอย่างมวยเนี่ยคือเวทีใหญ่พวกสนามมวยลุมพินีพวกนี้มันก็เหมือน Pro League คุณบอกเวทีย่อยผมมองว่าเหมือน semi-pro อย่างงี้ถูกไหมคล้ายๆอย่างงี้ไหมโอ้คุณก็โลดแล่นมาเยอะแล้วตรง
ใช่ครับ
RoV Pro League เป็นนักกีฬาเนี่ยคุณก็เป็น semi-pro มาก่อนแล้วคุณใช้เวลาได้ลงแข่งไปฤดูกาลนึงแล้วแล้วคุณก็มาเป็น Pro League เลยในตำแหน่งใหม่แต่ทีนี้คุณเนี่ยยิ่งเล่นแล้วแฟนๆบอกยิ่งชอบอารมณ์เดียวกับการเป็นนักมวยคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้เจอหน้าใครคุณต่อยกับเขาตลอดเวลาไม่กลัวใครเขามั่งเหรอฮะ
ฮีโร่มันพร้อมใส่อะวาเลนติโนปิโป้อะไรเงี้ยก็เจอหน้าก็อยากใส่ไปหมดนะ
ไม่มีเกรงไม่มีกลัวว่าคู่ต่อสู้ที่คุณเจอเนี่ยบางคนนี่ก็เป็นตัวแทนประเทศมาแล้วนะเจอรุ่นใหญ่อ่ะมันต้องมีสั่นกันบ้างสิ
ลงแข่งแรกๆมันก็มีสั่นอยู่ครับพอแบบได้แข่งไปเรื่อยๆก็คิดว่าเราสู้ได้ครับ
เรื่องของ ความเขี้ยวกรรมในฐานะตอนที่คุณเล่น semi-pro เนี่ยคุณเล่นไปโดยที่คุณยังมีอาชีพเป็นนักมวยด้วยซ้อมมวยซ้อมเกมแล้วตรงเนี้ยวางเรื่องมวยไปเลยเหรอ
ตอนนี้พักเรื่องมวยไปก่อนมาแข่งเกมก่อนเพราะว่ามันโควิดอยู่มันมีรายการชกมันก็อาจจะยังไม่ได้ชก
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยตอนเป็นนักมวยเนี่ยมันเจ็บตัวจริงตอนเป็นนักแข่งเนี่ยตีกันในเกมฆ่ากันได้จริงแต่มันไม่ได้เจ็บตัวรู้สึกถึงความมันที่มันต่างกันไหม
มันต่างกันไปอีกแบบในเกมเหมือนแบบมันไม่ใช่ตัวเราเองที่แบบต้องเอาตัวไปแลกอะอยากใส่สุดก็ใส่ไม่เป็นไรอะถ้าเป็นมวยอะใส่ไปอย่างนั้นน่าจะน็อกก่อนอะน่าจะหมดแรงก่อน
แต่ทีนี้มาในเกมครับมันไม่เจ็บตัวก็จริงแต่แพ้มันเจ็บใจนะ
ใช่เจ็บใจ
เวลาแพ้มันมีความรู้สึกเหมือนตอนต่อยมวยไหม
ประมาณเดียวกันครับให้มวยก็ประมาณว่าเราฟิตซ้อมทำร่างกายยังไม่ดีพอพอเราแพ้แบบในการแข่งก็ประมาณว่ายังเล่นไม่นิ่งพอยังเตรียมแผนเตรียมอะไรก่อนจะแข่งไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถามคุณเรื่องของการแข่งขันเนี่ยคุณมองว่าการแข่งขัน RoV เรื่องของแผนที่คุณเตรียมมาเนี่ยกับตัวฮีโร่ที่ชนะทางเนี่ยคุณว่าอะไรสำคัญกว่ากันคุณอาจจะได้เล่นในแผนของคุณแต่ตัวฮีโร่บางตัวอาจจะดูแพ้ทางกับคุณได้เล่นฮีโร่ชนะทางคุณว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน
ว่าน่าจะแผนถ้าเราเล่นได้ตามแผนผมว่าก็ชนะป่าอาจจะแบบแพ้ทางอาจจะเจอตัวที่ชนะทางแบบสุดๆแต่ถ้าเราเล่นให้กับทีมได้และทีมเล่นสบายก็โอเคครับ
อืม ที่ถามคำถามนี้กับคุณเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่ามันสะท้อนมาในสไตล์ของ King of Gamer Club อยู่บางทีผมเห็นเลยว่าเขากดตัวนี้มารอเลยอ่ะคุณก็กดใส่โดยไม่กลัวทุกคนก็เอ๊ะคุณเอาอะไรมามั่นใจวะตัวเนี่ยมันถ้าเทียบกันปอนต่อปอนเนี่ยเหมือนนักมวยคนละรุ่นแหละแต่อ๋อนี่คือ mindset ของพวกคุณว่าคุณมีแผนที่คุณทำมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วคุณมั่นใจในแผนว่ามันเล่นเป็นทีมถ้าแผนเราดีพอแล้วเราทำตามแผนได้มันก็จะพาพวกคุณไปสู่ชัยชนะได้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นมิติใหม่ของการแข่งขันในฤดูกาลนี้จริงๆว่ะที่มันทำให้มันสนุกแล้วคาดเดาผลการแข่งขันไม่ได้จริงๆเพราะพวกคุณเล่นกันเหนือความคาดหมายในเรื่องของการเลือกตัวละครในเรื่องของฟอร์มในสนามพวกคุณด้วยถ้าวันหนึ่งเนี่ยมวยมันกลับมาต่อยได้เนี่ยถ้าต้องเลือกได้ทางเดียวคุณจะเลือกอะไร
ครับ บางทีผมก็อาจจะเลือกไปทางเกมมากกว่าครับตอนนี้เราอยู่ในลีกใหญ่แล้วถ้าเรายังมีโอกาสได้อยู่ต่ออะไรอย่างนี้
อือฮึ คุณจะบอกว่าคุณชอบเล่นเกมมากกว่าต่อยมวยผมตีความอย่างนี้ได้ไหม
สำหรับตอนนี้ก็น่าจะได้ครับ
หรือเอาให้ลึกๆในใจถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเจ็บตัวขอเล่นแบบไม่ต้องเจ็บตัวดีกว่าอย่างนี้เหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะ
เป้าหมายฤดูกาลแรกในโปรลีกของคุณวางไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ในความคิดผมผมก็อยากให้ทีมติดสี่ทีมสุดท้ายครับทีมผมได้เข้ารอบเพย์ออฟก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับหน้าใหม่ยกทีมถ้าได้เข้าเพย์ออฟนี่คือแบบเหนือความคาดหมายสุดๆครับ
ถ้าฤดูกาลนี้สมมุติว่าไม่ได้ไปเพลย์ออฟคุณจะกลับไปต่อยมวยหรือว่าจะยังสู้ต่อ
ถ้ามีโอกาสได้สู้ต่อก็สู้ต่อเพราะว่าซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นซีซั่นประสบการณ์ไปลุยซีซั่นต่อไปเต็มหยดแล้วไม่มีตื่นสนามไม่มีอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณวางอนาคตกันอย่างไรแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าพวกคุณยังอยู่กันต่อคนดูจะได้เห็นเลือดใหม่ที่เล่นมันแล้วก็ศักยภาพที่ น่าจับตามองแล้วคุณคือหนึ่งในนั้นที่ตอนนี้ทุกคนจับตามองมากๆนะครับอนาคตไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ใน
ครับผม
jungle ไปยาวๆหรือจะกลับไป Dark Slayer Lane ไหม ถ้าเลือกได้2ตำแหน่งนี้คุณชอบตำแหน่งไหนมากกว่ากันน่ะ
ตอนนี้น่าจะชอบ jungle มากกว่าครับมันแลหลากหลายดีแต่ก่อนนั้นอยู่
อะไร
Dark Slayer มันเหมือนวัด skill play ครับเลนต่อเลนครับ
อ่าฮะ
กดเลนเขาได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากขึ้นครับเหมือนเราเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเล่นอยู่เลนเดียวครับแต่ถ้าเป็นป่ามันก็จะแบบเราอยากไปไหนเราก็ไปอะไรอย่างนี้
อ่า หวังว่าคุณจะได้เป็นผู้เล่นที่ถูกจารึกชื่อไว้ในตำแหน่ง Jungle นะครับ แล้วก็อนาคตหวังว่าคุณจะไปถึงตำแหน่งแชมป์นะครับที่คุณต้องการนะครับ เก่งเองอยากจะมี ข้อความหรือมีความในใจอะไรอยากจะบอกกับที่บ้านไหมครับ ที่สนับสนุนและให้คุณมาเป็นนักกีฬา pro player ในวันนี้ครับ
อยากขอบคุณแบบที่บ้านพ่อแม่ถ้าผมจะเลือกเดินเส้นทางสายไหนก็ตามเขาก็พร้อม support อยู่เสมอมาครับ
ฤดูกาลแรกตอนนี้ไม่ว่าผลแพ้ชนะยังไงคุณเล่นมันทุกเกมแล้ว แฟนๆเชียร์อยู่ขนาดนี้มีอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆของ King of Gamer Club ไหมครับ
ขอบคุณที่คอยเชียร์และติดตาม King of Gamer ครับผมก็รู้สึกดีครับที่ชอบในสไตล์การเล่นของผมแล้วก็สไตล์การเล่นของทีมครับ
แน่นๆนะในสไตล์ของน้องเก่งนะครับ Kaito นะครับหนุ่มที่ผันตัวจากกีฬาอาชีพอย่างมวยมาเป็นนักกีฬา e-sport นะครับหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะครับเก่งวันนี้ขอบคุณเก่งมากๆนะครับที่สละเวลามาคุยกับพี่นะฮะขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมครับเราได้รู้จัก Kaito นะครับหรือว่าหลายสำนักเอาไปทำข่าวมาเรียบร้อยว่าชื่อในวงการมวยของเขาคือเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองใน RoV ครับนี่คือ Kaito ตำแหน่ง jungle ของ King of Gamer Club ครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับวันนี้ Exclusive Talk หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ episode หน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ